สดีจ้าพี่น้องครับผม นะนะ อุ้ยสวยมากเลยวันนี้
พ่อมื้อนี้พ่อขึ้นอันนั้นบ่
ขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวแต่งหน้า ฮะ โอ้ยจะขอยังบ่ได้แต่อีหลา
เอา ของลาบ่ได้ติ
บ่มีซื้อผู้เจ้าจักคนเพราะว่า เสียบี้ก็เสียนุ่นไปนั่งหันมีแต่ซื้อเสียบี้กับเสียนุ่น ไม่ได้อีหลาได้เป็นหมื่นพุ่นเด้อพอไหลสดน่ะขอบคุณ เอฟ ซี แน่
ขอบคุณจ้าที่ส่งมาไล่ให้ลาเด้อจ้าเด้อลาขอให้พ่อแม่
ขอบคุณ เอฟ ซี นะจ๊ะ
เอฟ ซี สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า
มือ
มื้ออื่นขอให้ร่ำร่ำรวยๆถูกหวยหลายๆโตเด้อจ้า
เอ อนี่ล่ะสิ่งที่อยากได้ยินห้าแดกหนัก ฮาดวันนี้มาไล่เลิศเลิศ เฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดไปเออ
อาร์ตวันนี้พอรถขาเดียวเลย เป็นเปียกเป็นงานอยู่ตัวเดี๋ยวพอจิตา
บรรยากาศครับ นี่มาลัยเยอะมากเลยนะครับ
เป็นการเป็นงานน้ำเขาอยู่ตัวเดี๋ยวพอจิตา
ฟ้าทรงผมนี้คือเจ้าสาวเนี่ยมันเนี่ย ทรงผมกันเจ้าสาวเลยมันเนี่ย
ส่งผมคนจีนด้วยนี่
เจ้าสาวครึ่งวันบ่ทัน ได้ป้อนไข่น้อย
พ่อละไปละเด้อ
กำลังใจจากต่างแดน ทรงผมสวยๆไหม ทรงทรงผมมัน เออ เออ โอ้ย
โอ้ย
ช่องที่อยู่ในหลักกันละ นี่ยอมแล้วจ้ะยอมช่องหลักแล้วแหละ
แล้วมันก็สวยแท้อะ
เออสวยมากเลยวันเนี้ย
ได้แก้มอะไร แม่
คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม ไอ้มันมา
นี่แน่
ไปดัก เกือบไปใส่มันเกือบเกือบ
เพราะว่าไม่ได้คือ
ไปใส่
แม่ถ้าหนาคนหลายแฮง หลายแฮง
คนเยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้หนูก็พูดดอกว่าหนูพูดไป
ตกใจเบิดมันสิมัดเดี๋ยวสิมัดตีพุ่ง
โอ๊ยอีดอกเดียวจ้ะ ยังไม่ได้นะพี่มาเดียว
สวยแจ่มมากเลย
พ่ออยู่นั่นนี่
ปังมากเลย
ใช่ พอกันใช่ติ
ช่วงนี้ ช่วงนี้อ่า ช่วงนี้หมอนอิงเล่นมาลายเยอะหมอนอิงก็เลี้ยงข้าวพวกเรานะพรุ่งนี้
ได้ไม่เยอะเท่าพ่อกานต์ชัยนะพ่อกานต์ชัยได้
มีอะไร
พวงใหญ่นะ พ่อกานต์ชัยได้พวงใหญ่นะ
เออใครได้พวงเล็กก็เลี้ยงกล่องแค่นั้นแหละ
ที่หมอนอิงรอ นั่นเห็นบอยอมรับเลยว่าได้พวงใหญ่ อุ้ยได้ พวงใหญ่สามมือติดกันสี่มือติดกันแล้วมือนี้พี่หมอนบ่ได้เด้มาไร ต้องเลี้ยงเขาแล้ว
กำลังใจจากต่างแดน
นี่เลยไอ้
นะ โทรศัพท์สามเครื่องหมด
พี่น้องคะถ้าละอันนี้ก็แบบขออนุญาต อ่ามันติดลิขสิทธิ์กับปิดเสียงเป็น
ความรักจากแค่บอกแค่แค่เราสาวยุคใหม่ตะระรัดตะระรัด ตะระรัดตะระรัด แต่แต่แต่ แต่แต่แต่
ไม่ว่าดนตรีสด
ตะระรัดตะระรัด
หนาใจมาหมดแท้
ฮะ
หนาก็หมดแต่มือนี่
ว่า
ว่ามันเขียนจะได้หมด
พอดีสิแจ้งผู้เฒ่าจังหน่อยเออ
เพราะว่าไม่ได้ออกจาก
ไม่ได้ออกจาก
หนักไม่ได้ออกจากแต่ผู้เฒ่าบอกกันนะวะ
สวยมากสวย
ไป คนหลายบ่จ้ะ
เยอะมากคนเยอะมาก
อย่าลืมนะฮัลโหลเขาด้วย
ไปปังปังปังหวาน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 ปังปัง
มีเยอะได้ถึงเหรอ
ขึ้น ยายเราจะไปเขียนคิ้วแล้ว เอาเอาเอา
จานจาน
โอ้ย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 
โอ้ยมันเป็นการ
กา
บอกคือตำรวจแม้ที่ว่าอยู่ในหนังเวลาเขาจะต่อสู้กันแบบเขาจะตีกัน
สวยนะวันนี้สวยสวยวันนี้สวยมากเลย
ใช่
วันนี้สวยเหรอวันนี้สวย สวยไหมคิดว่าตัวเองสวยไหม ไม่ไม่สวยหรอ ก็สวยปานนี้แหละ
คนมางามกับมีหัวใจ
เมื่อกัน นกส่งขึ้นไปล่องรอด เฮ้ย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 ตะระตะระ
ได้ลูกบ่จ้ะ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ย่ายย่าย เจ้าบ่คิวบ่ใครถามเป็นเจ้าอีหลี คิว
โอ้ย หน้าแดกดากเอ้ย โดดเสานะ เบาโดดเสาโคตรเมื่อยบ่ โคตรเมื่อยเอ็นเส้นเอ็นยืด โดดเสาเส้นยืดหมด สวยมากเลยชุดนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องยังนะ ขอบคุณกำลังใจนะครับ
เอาเปล่าไปใส่เปล่า เปล่า
จะไปแต่งหน้า แต่งหน้า กับเข่ามีกับเข่าเด้ มีกับเข่าอยู่เด้ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องพอกันใหม่นะครับ พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ